สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ ติดตาม นะครับรับชมแอดกิษณะและเรื่องเล่าแฟนเพจนะครับ ก็มี ทีนี้ เเรามาดูในส่วนของแนวทาง ส่งตัวล่างตรงๆนะครับสี่คู่นะสูตรใหม่ นะครับสูตรใหม่สามงวดติดนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรระยะสั้นนะครับ สามงวดติดนะครับ เดี๋ยววิธีทำไปดูช่วงที่ท้ายเนาะ นะครับสามงวดติดนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ประเด็นของสูตรนี้นะครับมา ก็จะได้หลักสิบสองตัวนะครับ และ หลักหน่วยสองตัวนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเอาให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรา ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนนะครับ วิดีโอนี้นะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ แนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาสถิติและความน่าจะเป็นของตัวเลขเท่านั้นนะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและดุลพินิจด้วยตัวของท่านเองนะครับนะ ก็จะบอกออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยทางช่องผมเนี่ยนะครับ ทางโปรไฟล์ผมเพจผมเนี่ยนะครับผมให้เป็นผมเป็นแค่สื่อกลางแล้วก็ให้แนวทางนะครับนะ ก็จะย้ำอีกทีว่าตัวเลขที่ได้นะเป็นแค่การคำนวณย้อนหลังนะ เพื่อหาสถิติเอ่อสถิติและความน่าจะเป็นของตัวเลขเท่านั้นเองนะครับนะก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูสถิติกันนะครับ งวดแรกนะครับหลักสิบนะครับ มีหกกับเก้านะครับหลักหน่วยมีหนึ่งกับสี่นะครับจับคู่ก็เป็น หกหนึ่งนะครับหกหนึ่ง หกสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะครับ ก็จะได้สี่คู่ตรงๆนะครับผลรางวัลที่ออกก็คือเก้าหนึ่งนะครับ ในชุด ส่งตัวล่างนะเริ่มแรกเลยนะครับของงวดแรกนะ นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ งวดต่อมาครับหลักสิบนะครับสี่กับเจ็ดหลักหน่วยสามกับหกนะครับจับคู่ก็จะเป็น สี่ สาม สี่ หกนะครับเจ็ด สาม เจ็ด หกนะครับผลรางวัลที่ออกก็คือสี่ หกนะครับ ตามที่เอสวงไว้เลยนะครับไม่ไม่มีอะไรมากเนาะ นะครับทุกท่าน ก็จะเป็นงวดที่สองนะครับ ในงวดที่สามนะครับในงวดที่สามนะล่าสุดที่ผ่านมา หลักสิบหกกับเก้าหลักหน่วยก็หกกับเก้านะครับจับคู่ก็จะเป็นหก หก หก เก้า เก้า หก เก้า เก้า สี่คู่เหมือนเดิมนะครับมา นะครับสี่คู่เหมือนเดิมเลยนะครับก็จะเป็นหกหก นะครับก็จะมาประมาณนี้นะ ทีนี้เราไปดูสูตรการคำนวณนะครับสูตรวิธีคิดวิธีการคำนวณของเราบ้างนะครับ กับล่างตรงๆนะครับนะ นะครับ วิธีทำนะครับวิธีคิดส่งตัวล่างนะครับ นะครับ วิธีคิดส่งตัวล่างตรงๆนะครับ ก็จะใช้นะครับ พอเราออกเจ็ด สอง เจ็ดนะครับ เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สองนะครับแล้วก็เป็น เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สองนะครับ เอา หลักสิบนะครับนะหลักสิบก็จะใช้ หลักหมื่นจำนวนสองครั้งนะครับนะ นะครับบวกสองคงที่นะครับ สองบวกสองเป็นสี่นะครับ <coughs> สองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่ไปบวกสองก็จะเท่ากับหกนะครับ หกไปบวกสามนะครับก็จะเป็นเก้านะครับนี่คือหลักสิบล่างนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของสูตร หลักหน่วยนะครับใช้หลักหมื่นนะครับสามครั้งมาตั้งนะครับ สาม สองบวกสามก็จะเป็นหกนะครับ ได้หกตัวเดียวนะครับก็เป็นหกนะครับหกบวกสามคงที่อีกนะครับมาเป็นเก้าอีกแล้วนะ นี่ได้มาแล้วครับทุกท่านหกเก้าหกเก้านั้น ก็ คงจะไม่แปลกเนาะได้หกเก้าหกเก้านะครับได้หกเก้าหกเก้าเลยนะ นะครับเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวกลับไปหน้าแรกนะทุกท่านนะ นะครับได้กลับไปหน้าแรกนะ ดังนั้นนะครับอ่าเหมือนเดิมเลยนะครับนี่นะครับ งวดก่อนได้หกเก้า งวด ก่อนก็หกเก้าหลักสิบหกเก้าหลักสิบก็หกเก้านะ งวดนี้ได้หกเก้านะครับ หกเก้านะครับประจำของวันที่เราจะเริ่มใช้กันก็คือวันที่สิบหกนะครับสิบหก สิบ หกหกนะครับเริ่มใช้นะครับสูตรแรกนะ ทุกท่านนะ ย้ำอีกทีนะครับว่า สูตรแรกนะครับงวดแรกด้วยนะสูตรใหม่ด้วยนะครับนะ นะครับนี่นะ จะได้เหมือนเดิมเลยหกเก้าหกเก้านะครับจับคู่นะครับ จะมาเบิ้ลอีกไหมงวดนี้นะครับหกหกนะครับ หกเก้านะครับ เก้าหก เก้าเก้าอ่ะนี่นะครับ ให้มาตามนี้เลยนะครับมา เป็นแนวทางว่ากันไปตามนี้สูตรวิธีคิดวิธีการคำนวณนะอ่ะถ้าถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ด้วยแล้วกันนะครับทุกท่านสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับนะก็ขอท่านนะครับนำไป พิจารณานะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับทุกท่านสวัสดีครับ